วันนี้ผมมาพบร้อยตำรวจเอกสงกรานต์
ครับ
เช่าปรีชานะครับ
ครับ
ครับผม ก็มาแจ้งความตาม เป็นผู้พบเห็นในคลิปของรายการของเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ
ต้องแจ้งเรื่องอะไรครับ
ฮะ
แจ้งเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าว
แจ้งแจ้งเรื่องอะไร
<laughs> ผู้กองอ่านจบหน้าแล้ว
อ่าอ่านะพี่พี่รูปพี่ผมให้พี่พูดให้ผมฟังว่าพี่มาแจ้งเรื่องอะไร
พิ อ๋อนั่นแหละครับตามเอกสารนั่นแหละ
เรื่องอะไรอ่ะ
ถ้าถามว่าเรื่องอะไรแล้วแล้วผู้กองอ่านอ่านอ่านประจำวัน
พี่จะรอย้อนทำไมพี่ก็เล่าให้ผมฟังเดียวเรื่องอะไร
ไม่ก็เรื่องที่ตำรวจสายตรวจไปเอาเนี่ยรู้แล้วแล้วแล้วผู้กองจะถามผมทำไมอ่ะท่านรู้แล้วอ่ะ
ก็รู้แล้วแต่พี่อธิบายให้ฟังสิ แล้วจะคือให้ผมทำอะไรเนี่ย
ก็แจ้งความครับผมมาแจ้งความ
อ่ะก็พี่ก็เล่ามาสิ
ก็ ก็ผู้กองอ่านมันก็หน้าเดียวกับผม
เล่าประกอบเล่าประกอบได้ไหม
มันก็หน้าเดียวกันซึ่งฝ่ายกฎหมายเขาทำมาเรียบร้อยแล้ว
อ่ะก็เล่าให้ฟังหน่อย เล่าข้อเท็จจริงให้ฟังหน่อยครับ
เอ่อข้อเท็จจริงก็คือว่ามันมีเหตุการณ์คือเอ่อตำรวจสายตรวจสองนายนะครับตามภาพที่ปรากฏ ในคลิปวิดีโอนะครับไปกระชากมอไซค์ <coughs> ล้มลง
ครับ
นะครับแล้วเอ่อเห็นเอ่อทางรายการ ของป๋ายเกรียงไกรไทยอ่อนเขาไปบอกว่าผู้กำกับได้สอบแล้ว
ครับ
อ่าก็เห็นว่า เป็นการโบกโบกให้รถจอดไม่ใช่การกระชาก
ครับ ครับ
แต่มันเห็นต่างจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่ามันมีการดึงรถ
ครับ
ประชาชนให้ล้ม
ครับ
ครับผม
แล้วคนในคลิป ผู้เสียหายอ่ะผู้เสียหายอยู่ไหนฮะ
เราไม่เกี่ยวครับผมแจ้งตามปวิอาญา
อะไรอ่ะ
นะครับอ่า
ปวิทยาอะไรครับ
เอามาคือมาตราสองวงเล็บแปดว่าไป
เออสองร้อยแปด
เป็นผู้เห็นเป็นผู้พบเห็นครับ
มันไม่ไม่เขาแจ้งอ่ะมันแจ้งได้อยู่แล้วพี่แต่ถามว่าเวลาสอบปากคำเนี่ยเราอยากจะเราเราต้องสอบผู้เสียหายถูกไหม
ฮะ อันนั้นอันนั้นท่านรู้อยู่แล้วว่าผู้เสียหายคือใคร
ผมไม่รู้
เอ้าไม่ใช่ดิผู้กำกับเขาสอบแล้ว กรณีนี้มันดังจะตายผู้กอง เออของสภ.กระทุ่มแบนตอนนี้ดังมากเลย ที่สายตรวจไปกระชาก คนขี่รถจักรยานยนต์แล้วมีขวดเหล้าขวดเบียร์อะไรก็ไปว่ากันไป อยู่หน้ารถน่ะ
พี่อยู่ในเหตุการณ์เหรอ
ฮะ
พี่อยู่ในเหตุการณ์เหรอครับ
เปล่าครับผมอยู่สมุทรปราการนั่นครับอยู่บ้าน
แล้วพี่ไปพบเห็นได้ไงอ่ะ
เห็นในรายการ YouTube ครับในช่อง YouTube
เห็นใน YouTube ก็มาแจ้งความได้ด้วยเหรอ
เอาได้ครับได้
อ๋อ
หรือว่าผู้กองจะไม่รับแจ้ง
อ่านก่อนพี่นะ
<laughs> อ่า
พี่มีเบอร์ติดต่อของผู้เสียหายไหม
อ๋อไม่ไม่อะครับ
พี่ได้ประสานผู้เสียหายยัง
อ๋อไม่ครับไม่ไม่ไม่
นี่พี่มาแจ้งความเรื่องอะไรอ่ะ
เอาแล้วผู้กองนี้ถามผมสองรอบแล้วนะ
อ่าเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องกระชากเสื้อเขาล้มถูกไหม
ครับ
แล้วพี่แจ้งความให้เสื้อกระชากล้มเนี่ยพี่รู้ว่ายังว่าข้อเท็จจริงในคดีเป็นยังไง ได้สอบถามผู้เสียหายไหม
ไม่รู้ ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับใครเลย
ครับผม
อยากแจ้งเฉย
ครับผม เป็นฝ่ายเดินทางแจ้งความเฉยๆครับ
แจ้งความไม่หวังผลเนี่ยเหรอ
หวังผลเรื่องอะไร
หวังผลเลยคดีไงอยากให้คดีมันเป็นไปทางทิศทางไหนไง
เอาก็มันมันก็คืออยากคือถ้าถามว่าหวังผลหวังผลจะให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประสานผู้เสียหายที่แท้จริงถูกไหม
อันนี้อันนี้คือผมเป็นผู้พบเห็นผมแจ้งตของผมก่อนถูกส่วนผู้กองจะไปประสานกับใครอันนั้นเรื่องผู้กอง
พี่จะมาแจ้งอะไรอย่างนั้นได้ไงเรามันจะสอบสวนยังไงเรา แม่งไม่เห็นใครดู YouTube ก็ไปแจ้งความได้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ครับอันนี้ผมผม
ไม่ไม่ใช่มันถามว่ามันแจ้งได้มันแจ้งได้แต่ในเรื่องของการสอบสวนไงพี่ก็ต้องทำ
ผมเป็นผู้แจ้ง
อ่า
อ่าผมแจ้งตามตามเอกสารที่ผม
พี่จะกล่าวหาใครอ่ะแจ้งกล่าวหาใคร
อ๋อสามรอบแล้วครับ
กล่าวหาใครตำรวจสองนายพี่อ่ะพี่เอ่ยชื่อตำรวจสองร้อยกว่าคน
ครับ
พี่เอ่ยชื่อมา
อ่า
ใคร
เอ้า
มันไม่มี
มันเป็นธุระของผู้กองนะที่จะต้องไปเอ่อแสวงหาข้อเท็จจริง
มันไม่ใช่แล้วผมผมสอบสวนผม ผมสอบสวนผมต้องถามสิไม่ใช่ว่าเอาเอกสารมาบอก
ก็ถามผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขาไอ้ผู้ไอ้ตำรวจสองนายคือใครผมเห็นแต่ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟัง พี่จะมาแจ้งความบอกเอาเอกสารไปผู้กองรับแจ้งความแล้วผู้กองไปหาเอง
อ่ะ
ไม่ใช่นั่นคือปัดภาระ
อ่ะ
นะครับระบบประเทศไทยระบบกล่าวหา
เออ
คุณกล่าวหาเข้ามาคุณก็เอาเอกสารพยานหลักฐานเข้ามา
เอาผมกล่าวหาผมกล่าวหาตามภาพผู้กองกล่าวหาตามภาพ
ตามภาพนั้นไม่ใช่คุณก็ต้องเอาเอกสารมาผมก็บอกว่าอ่าคุณรู้จักผู้เสียหายไหม
เอกสาร ผู้กองจะเอาเอกสารอะไร
ผมอยากรู้เบอร์ผู้เสียหายผมอยากโทรถามผู้เสียหายที่แท้จริง
อ๋อผมไม่รู้ครับอันนั้นการแสวงหาหลักพยานหลักฐานมันเป็นเรื่องของท่าน
ไม่ใช่พี่มาอ้างคลิปเขาพี่มาอ้างคลิปเขาแล้วพี่มาอ้างคลิปเขาเพื่อร้องทุกข์พี่ต้องรู้ข้อเท็จจริงไม่ใช่เฮ้ยดูคลิปนี้เว้ย
อ่าอ่า โอเค
คลิปนี้เล่นได้เอางี้เหรอ
ไม่ผู้กองก็เลือกเลือกที่จะอันนี้ถ่ายผมใช่ป่ะโทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายผมอยู่ใช่ป่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่ใช่โทรศัพท์ผม
อ่าถ่ายผมอยู่ใช่ป่ะพี่ อ๋อจะถ่ายถ่ายผมเพื่ออะไร ถ่ายผมเพื่ออะไร
พี่ถ่ายพี่ถ่ายมาเพื่ออะไร
เอาผมถ่ายเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่ก็คือว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของเจ้าหน้าที่ไหม ของผมนะผมนะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจไหม
เออและนี่เป็นเป็นเป็นใครครับ
ผมเป็นผู้สื่อข่าวครับ
ผู้สื่อข่าวขอดูบัตรหน่อย
ไม่ใช่พี่เป็นตำรวจเปล่าเอางี้
เป็นครับ
เป็นเอาบัตรตำรวจมาดูหน่อย
โอ้ เออผม
เอาบัตรตำรวจมาดูหน่อย
ผมไม่ได้ทำการอะไรนี่
ไม่ได้ทำการแล้วพี่เอากล้องมาถ่ายผมเนี่ย
ไม่ไม่ต้องกลัวครับไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรได้ยังไงพี่ถอดชุดแล้ว
อ่ะแล้วพี่ถ่ายแล้วมีอะไรไหมครับ
ผมถ่ายเจ้าหน้าที่แล้วพี่มายุ่งอะไรอ่ะ
ยุ่งครับเพราะผมเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
เอาเจ้าหน้าที่ผมขอดูบัตรแล้วพี่บอกไม่ให้ดูแล้วจะมาดูบัตรผม
ผมแสดงตัวว่าเป็นตำรวจพอแล้วฮะ
พี่ไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบพี่ก็ไม่มีสิทธิ์จะมาขอดูบัตรผม
แล้วนี่เครื่องแบบผู้สื่อข่าวมีไหมครับ
ฮะ
มีเครื่องแบบผู้สื่อข่าวไหมครับ
ก็นี่ไงเสื้อเสื้อนี่
เสื้ออะไร
เสื้ออะไร
เสื้ออะไรพี่นี่มันเสื้ออะไร
เสื้ออะไรถ้าไม่แต่งเครื่องแบบอย่ามาทะเลาะกับผม
ไม่เลยใครจะทะเลาะพี่
เออคุณคุณเอากล้องคุณไปนะ
ออกมาผมวางไว้เนี้ย
เออ
ก็คงไม่น่าจะมีปัญหา
เออ โอเคนะไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องมาไอ้นี่กันผมคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ สรุปรับแจ้งไหมครับ
ผมโทรถามประสานรายละเอียดไงของมีเบอร์ได้ไหมมีเบอร์ผู้เสียหาย
เออถ้าไม่รับแจ้งก็ไม่เป็นไรนี่
ถามว่ามีเบอร์ผู้เสียหายไหมทำไมจะเอาอะไรยังไง
ไม่ใช่ก็คือผมไม่มีไง
จะได้โทรถามจะได้โทรได้รับสิ
ผมผมมาแจ้งตามภาพผมมาแจ้งตามเอกสารเท่านี้
ผมไม่รับแจ้งตามภาพหรอกผมต้องการเอกสารหลักฐานผมจะได้คุยผู้เสียหายว่าเขาประสงค์จะร้องทุกข์ไงไม่ใช่ว่าคุณมาก่อตั้งกล่าวหา
อ่ะอันนั้น ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผู้เสียหายผู้เสียหายไม่เกี่ยวครับผมผม
คดีอะไรฮะ
ไม่เกี่ยวผู้เสียหายได้ยังไงคดีนี้คุณเป็นผู้เสียหายเลย
โอเคก็แล้วแต่
ฮะคดีนี้คุณเป็นผู้เสียหายเหรอ
แล้วแต่ผมแจ้งมาเป็นหมื่นโรงพักแล้วนะ
คุณก็นั่นไงก็คือจะถามคุณเนี่ยแหละว่าถามว่าเออคุณเป็นผู้เสียหายหรือเปล่า
ครับผม
คดีนี้คดีคุณมาแจ้งข้อหาอะไร
เอาผมเป็นผู้พบเห็นครับ
ไม่ผมถามว่าคดีนี้เป็นข้อหาอะไร
คดีคดีอะไรฮะ
ฮะ
ข้อหาอะไร
ข้อหาอะไรเจ้าหน้าที่ไปกระชากรถล้มลงมา
เออเออ
ผมถามเนี่ยว่าผมจะหาผู้เสียหายก็คือคนที่ถูกรถล้มถูกไหม
อ่าอ่า
อ่าผมจะต้องสอบถามคนน่ะผู้ผู้เสียหายที่แท้จริงในคดีอาญา
อืม อ่าอ่าอ่าเออเออเออนั่นแหละ
ถูกไหมถ้าเขาถ้าเขาไม่มาร้องทุกข์เนี่ยจะเอายังไงจะจะเอาผิดเขาได้ไหม
อ่า เอาผิดใครอ่ะ
แล้วพยานเนี่ยจะเป็นยังไงจะเป็นใคร
อ่าแล้วมันเรื่องมันเรื่องของเจ้าหน้าที่ครับ
ก็เป็นเรื่องของผมเนี่ยแหละผมถึงต้องถามคนที่มันจะร้องทุกข์ไง
ใช่ไงก็
เออ
ไม่ใช่ว่าคุณจะมา
เรื่องของผมเนี่ยผมต้องถาม
<laughs>
อืม
เออเอา
คนอย่างนี้เยอะเหนื่อยนะ
เออเหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ
เหนื่อยคนอย่างนี้
ทำไมอะครับ
ก็ดีไงครับเป็นคนดีช่วยเหลือสังคม
เออเออ
ดีมากเลยครับ
เออ
แต่ถ่ายเลยครับเชิญเลยครับ
เออแล้วแล้วทีนี้ร้อยเวรวันนี้จะรับเรื่องผมกี่คนเนี่ย
ผมถามเนี่ยผมผมรับเนี่ยผมร้อยตำรวจเอกสงกรานต์ที่คุณ
ผู้เสียหาย
เออ
บอกเนี่ยแหละ
คนที่ถูกกระชากชื่ออะไร
ก็ผมเห็นตามคลิปวิดีโอผมไม่รู้จักชื่อเขาตำรวจผมยังไม่เห็นแม้กระทั่งป้ายทะเบียนเลยผู้กอง
อ้าวแล้วผมจะไปแล้วเห็นตรงไหน
ฮะ
เห็นตรงไหนครับเห็นอยู่ตรงไหน
อ้อมน้อย
อ้อมน้อย
เออ <laughs>
ผมไม่แขวน
อ่า
แล้วจะให้ปากคำยังไงอ่ะ
นี่ชื่อผมเป็นคนแจ้งสอบก็สอบผมครับ
อ่า
อ่าส่วนผู้เสียหายอะไร
คุณไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลยคุณมาอ้าง YouTube อันเดียวเนี่ยนะ
เออใช่ครับ
ยูทูบมันไหนก็เอามาจากไหน
ก็มาดูจากใน YouTube ในคลิปอะไรที่ตำรวจไปดึงล้มอ่ะแล้วเขาก็มาแจ้งอย่างนั้นว่าเนี่ยเห็นตำรวจ
อ่าอ่าอ่าครับผม
แล้วแล้วเหตุเหตุไปเกิดเมื่อไหร่ยูทูบ
ดึงล้มมา
เหตุเกิดเมื่อไหร่ครับ
อ่ะเนี่ยอ่ะในเอกสารครับท่านมันพูดคำเดิมซ้ำไปซ้ำมาผมขี้เกียจพูด เหนื่อย ถ้าอ่านแล้วจะรู้ว่าเหตุผลที่มาแจ้งคืออะไรนะครับ
คืออย่างที่เราแจ้งให้ท่านรับแจ้งตามเอกสารที่เรานำมาให้ท่านนี่แหละ
อ่า
ก็คือแค่นั้นไม่ต้องไปอะไรมาก ก็ตามเอกสารครับท่านที่ว่าที่เนี่ยที่คนธนพัฒน์ที่เขามาแกล้งนะครับ
อืม
เนื้อหาก็อยู่ในนั้นนะครับ ท่านท่านลองอ่านดูครับท่าน
อืมไม่เป็นไรแล้วสุดแท้แต่เขาจะตัดสินใจไม่รับแจ้งก็ไม่เป็นไร
อ่ะ เป๊ะเป๊ะไปไหนใครเข้าประจำวัน อ่าเดี๋ยวลงประจำวันแล้วเดี๋ยวนัดคุณมาสอบปากคำ
ไม่ครับผมจะแจ้งวันนี้แจ้งวันนี้เลยแล้วก็ถ้าลงประจำวันก็ตัดเลขคดีให้ผมด้วย
ผมผมผมต้องดูก่อนว่ามันเลขอะไรครับ
ก็สรุปก็คือเอาเอาตามนั้นแหละครับท่านท่านท่านผู้กองครับ
เออก็ไม่รู้ถ้าถ้าลงประจำวันถ้าไม่สอบปากคำก็ตัดเลขคดีมาก็เท่านั้น
อ่างี้เดี๋ยว
ผิดถูกก็ท่านก็พิจารณาเองครับก็ก็ตามเอกสารแหละครับเอาเอาตามเอกสารครับ
ไม่ไม่พี่ฟังก่อน อันเนี้ยเอกสารเดี๋ยวเข้าใจแล้วเรื่องเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสุเทพเดี๋ยว
ครับ
ที่พี่บอกว่ามีการแถลงข่าวอะไรไปแล้วถูกไหมทีเนี้ยพี่ไปแจ้งความที่ภูธรจังหวัดได้เลย ไปภูธรจังหวัดได้เลยครับ
ไม่ครับผมจะแจ้งท้องที่นี่แหละ ไปทำไมภูธรจังหวัด
ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขามันเกิดขึ้นมาแล้วถูกไหมนานมาแล้วผู้ผู้กำกับแถลงไปแล้วถูกไหม
มันนานที่ไหนล่ะเหตุเกิดเมื่อไหร่เมื่อวานนี้ใช่ไหม
ถามว่าผู้กำกับแถลงไปแล้วใช่ไหมเนี่ยที่คุณอ้างชื่อเนี่ยทีวีช่องแปดอะไรเนี่ย
อืม
อ่ะเนี่ยคุณไปแจ้งตรงนั้นเลยมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ไม่ครับผมแจ้งตรงนี้
คุณอะไรของคุณเอาแต่ใจอ่ะ
เออผมแจ้งที่ไหนก็ได้ที่ไหนเป็นตำรวจผมแจ้งได้หมดแหละ
ผมแจ้งได้ไงแต่ผมแนะนำให้ไปเรื่องตรง
อันนี้เขา
ไม่
นั้น
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาแจ้งเขาแจ้งไว้หรือยัง
ต้องแนะนำผมผมจะแจ้งที่นี่ ผมจะแจ้งที่นี่ครับ
ไม่รู้ว่าคนอื่นแจ้งมาไว้หรือยังไง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อันนี้ผมไม่รับละไม่ใช่ผู้เสียหายที่แท้จริง
เอา เออ
ผมไม่รับหรอกเรื่องเนี้ย
เอาไม่รับนะ
ใช่
อ่าท่านยืนยันว่าไม่รับ
ถ้าคุณจะประสงค์จะแจ้งความคุณจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงคุณไปภูธรจังหวัดนะครับ
อ่า อ๋อไม่อะครับผมจะแจ้งที่นี่
อ่านั่นก็แล้วแต่คุณถ้าคุณไม่ไปก็ผมอันนี้แนะนำแล้วคุณให้ไปภูธรจังหวัดมันมีเรื่องนี้อยู่นะครับข้อเท็จจริงเป็นยังไงคุณไปสอบถามที่นู่น
อ่า อ่า
นะครับ
อ่า
อ่า
ตกลงคือ
ที่นี่ผมไม่รับแจ้งเพราะคุณไม่ใช่ผู้เสียหายใช่ครับ
ผู้กองไม่รับแจ้งนะ โอเค
ถ้าคุณอยากรู้เรื่องนี้คุณไปภูธรจังหวัด
ก็เท่านั้นถ้าเอาว่าถ้าผู้กองพูดตั้งแต่แรกว่าผมไม่รับแจ้งเท่านี้มันจบแล้วนะผมก็โอเค
เพราะคุณจะเอาเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้ว
เออ
ถ้าถ้าเรื่องที่คุณเป็นผู้เสียหายผมผมรับแจ้งครับ
ครับ <laughs> เออ
อ่าแล้วคุณไม่ใช่ผู้เสียหายผมไม่รับแจ้งครับ
อ่าร้อยตำรวจเอกอะไรอะ
ไม่ผมสงกรานต์
ฮะ
สงกรานต์ทำวิชาร้อยเวร
เออร้อยเวรใช่ไหม
อ่าครับ ครับ
เออส่วนส่วนท่านในสงกรานต์ไม่รับแจ้ง
ครับ
นะโอเค
ผมแนะนำให้เอาเรื่องนี้ไปหาภูธรจังหวัด
ไม่ต้องแนะนำไม่ต้องแนะนำ
ไม่คุณจะเอาดีเข้าตัวอย่างเดียวดิคุณต้องฟังข้อเท็จจริงให้ทั่วดิ
ไม่ต้องเอาดีดิ ตำรวจที่ไหนผมก็แจ้งความได้ทั้งนั้นแหละ
คุณอย่าเว้นคุณอย่าเว้นไว้ว่าเอ้ยตรงนี้คุณไม่รับแจ้งไม่รับแจ้งคุณพูดให้ครบ
พูดให้ครบคือยังไง
ผมไม่รับแจ้งเพราะคุณไม่ใช่ผู้เสียหายถ้าคุณอยากรู้เรื่องนี้คุณไปภูธรจังหวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาพร้อมอธิบายข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ให้คุณไปที่ตรงนั้น
อ่า อ่า อ๋อไม่ฟัง คือผมต้องแจ้งความก่อน
ถ้าคุณถ้าคุณจะยืนยันแบบนี้ก็เรื่องของคุณแค่นั้นเอง
อ่าคือผมต้องแจ้งความก่อนไง
ก็เรื่องของคุณแค่นั้นแหละครับ
อ่าแต่มาแจ้งความมาพบพนักงานสอบสวนแล้วไม่รับแจ้ง
ผมผมยืนยันตามนี้ไง นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมดที่คุณจะต้องรู้ไม่ใช่ว่าคุณจะมาเอาเรื่องแบบนี้มาพูดแบบว่าอาจจะเอาแต่ใจฉันนะ
อ่า
ใช่ไหมคุณจะเอาแต่ใจของคุณนะเออเอาอย่างนี้อย่างนี้
อ่า อ่า อ่าเอาเอาเอาจริงเอาจังเลยนะสุดยอดเอาทายเอาทาย ทาย
ไม่ต้องกลัวพี่
เออไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวครับ
เออคือผมจะไม่กลัวอยู่แล้วเพราะผมไม่ใช่คนผิดกฎหมาย
ไม่เป็นไรครับ ครับไม่ต้องกลัวครับ
นะครับผมเดินไปได้ทุกโรงพัก
ไม่ต้องกลัวครับ
เออ
ครับผม
เออจะกลัวทำไมอ่ะมาโรงพักคือสถานที่ที่สร้างด้วยเงินภาษีอากรไม่ใช่มาอย่างนี้อย่างนี้เออจับเนี่ยเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะ
ภาษีอะไรภาษีอากรอะไรครับ
ฮะ
ภาษีอากรอะไรฮะ
เอาภาษีอากรอะไร คือเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาเวลามาบริการประชาชนนะ
ก็ก็เนี่ยถ้าไม่
เออ
เขาบริการ
เออนั่นแหละ
มันจบแล้ว
กัน
เออจบไป
ประกันครับประกัน
เราไป
ประกันขอที่หน่อยประกันประกัน
ออกไปข้างนอกไป มา
เมื่อกี้ร้อยเวรบริการดีไหม
โอ้ยจะถาม
บอกเขาหน่อยดิ
โอ้จะถามถามประชาชนใส่ต่อหน้า เออ
เออบริการดีไหมเชิญเชิญครับ
มามา มามา
ตบมือให้หน่อยครับ
อ่าตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ครับ
แหม
ร้อยเวรบริการดีนะครับ
ตบ สุดยอดสุดยอด
ไปเจอก็ให้ความเป็นธรรมพูดเพราะนะครับ
อ่าสุดยอด อ่าสุดยอดเรียกเสียงตบมือเหมือนนักร้องเลย
สนับสนุนหน่อยให้ครับ เอาเชิญเลยครับเชิญเลย
อ่ามามามา
ยืนยันยืนยันได้นะครับ
มาเราออกไปข้างนอกมา อ่า อย่าไปสนใจ สุดยอด อ่าผู้กำกับ เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับมามาแจ้งความแล้วไม่รับแจ้งนะครับ
โอ้รับแจ้งครับรับแจ้งครับไม่ใช่ไม่รับ
อ่า
แต่คุณไม่ใช่ผู้เสียหายก็
อ๋อไม่ใช่ผู้เสียหาย
หาข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
เป็นผู้พบเห็นแล้วเป็นผู้พบเห็นไอ้นี่ไม่ได้
ครับครับเอาไว้ให้รู้ดีมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมานะครับ
อ่าโอเค โอเคครับเออเดี๋ยวขอชื่อท่านแน่นๆสักทีสิ
ครับครับ
ไอ้ที่ไอ้ที่บอกว่าขอให้รู้ดีกว่านี้กัน
เอายืนยืนยืนยันตรงนี้อีกทีนี้ ตำรวจที่นี่บริการดีมากมา
อ่า โอ้จะถามประชาชนใส่กล้องไม่ต้องเลยสัก
มาเชิญครับเชิญครับ
เออไม่ต้องฮะเสียดาย
มายืนยันมาให้เป็นนักข่าว
นะเสียดาย ไปไปไปเสียดายเสียดายเออไอ้นี่ นะ
ยืนยันกันหน่อยครับ
เอออันนี้คือพฤติกรรมพฤติกรรมนะครับ
อันนี้ยืนยันกันหน่อยครับนี่คือพฤติกรรมของนักข่าวนะครับ
ของของตำรวจนะเอาโอเคเดี๋ยวว่ากัน ไป
นักข่าวที่ป่วนไปเรื่อยๆนะครับ
เออ อ๋อป่วนไปเรื่อยๆอ้าวกล่าวหาป่วนไปเรื่อยๆเออ
ป่วนการทำงานของของร้อยเวรนะครับ
คุณกล่าวหาผมว่าป่วนไปเรื่อยๆได้ยังไง
ป่วนยังไงครับก็คุณเดินเนี่ยมาถึงทำเงี้ยเป็นยังไงครับ
ไม่ใช่มากล่าวหาผมป่วนเรื่อย
ผมไม่ได้กล่าวครับ
เอ้าตะกี้ใครใครพูดอ่ะ
นี่ไงผมบอกว่า
ไม่ใช่คุณบอกว่านักข่าวป่วนไปเรื่อยๆคุณพูดใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้พูดครับ
โอเค
ครับ
เออโอเคไม่พูดก็ไม่พูด
ครับ
เดี๋ยวมันจะ
ยืนยันกันไปหน่อยตำรวจที่นี่บริการดีไหมครับ
เออ
บริการดีครับบริการดี
เออเอา
ถ่ายเขาหน่อยดิครับถ่ายครับถ่ายครับ
ถ้าถ่ายทำไมล่ะคุณจะมาเรียกร้องให้กล้องผมไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้ยังไง
อ่า
มันเป็นสิทธิ์ของผมที่จะถ่าย
อ่า แล้วก็ใช่ครับใช่ครับ
คุณไปบริการประชาชน
ครับขอบคุณครับ
เออ เออ